สวัสดีค่ะ รถกระบะสวยๆนะคะ เก็บสะสมก็ได้ใช้งานก็ดีนะคะ พร้อมซิ่งวิ่งได้สบายค่ะ เชฟไฟตา2ชั้นสีดำ ราคา 115,000 บาทต่อรองได้ เครื่อง 2.5 รีแมป เกียร์ธรรมดา คลัชทองแดง อินเตอร์ดัดทราย ล้อ RE เบิก 4 วงค่ะ เบาะหน้าเป็นเบาะแต่งนะคะ ท่อหน้าเพลา สีเขียว 90% ทำใหม่ กรองเลส พวงมาลัยแต่ง หัวเกียร์ไทเท แอร์เย็นฉ่ำ ยกระบบใหม่มาทั้งระบบค่ะ เอกสารพร้อมโอนภาษี 68 นะคะ ใครชอบแนวสายแต่ง คันนี้สายแต่งมาแล้ว คัน 115,000 บาทต่อรองกันได้ นัดดูรถตัวจริง เคหะร่มเกล้า 78 แยก 1 โทรคุยอัปเดตสถานะของรถก่อนออกเดินทางและไปดูตัวจริงด้วยตนเองนะคะ ถ้ารถขายแล้วแวะมาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ